สวัสดีครับทุกท่าน อัปเดตให้ดูว่ายังอยู่นะครับ ขับมาวิ่งแทบจะทุกวันนะครับผม หรือไม่ก็2วัน ครั้งออกมาใช้ W14 300E 90,000 บาทเท่านั้น สี เกิน 90% ครับ สวยงาม แค่ไฟท้ายนี่คู่หนึ่ง 7-8 พันแล้ว เพราะว่าถ้าเป็นเบนซ์รุ่นนี้ไฟท้ายมันจะเป็น สีเหลืองมันจะดูแก่ๆครับนี่อันนี้ไฟ ก็อัปเดตให้ดูว่ายังอยู่นะทุกท่าน อย่างผมขับเข้ามาในโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนอาชีวะแถวบ้านเนี่ย ผมจะต้องเอารถคันนี้ขับมานะเพราะว่า ยามก็จะ ยินดีให้เขา แต่ถ้าไปเอาโปรตอนมาเดี๋ยวยามถามว่าผมมาทำอะไร <laughs> นะครับผม ทุกท่าน อาจจะได้ยินแต่เสียงลมหายใจไม่เป็นไรนี่ นะครับผมอัปเดตให้ดูว่ารถยังอยู่นะครับผม ก็มีคนมาดูบ้างแต่ก็ ยังไม่พร้อมเรื่องการเงินนะครับผมแต่รถสวย 100% ไม่มีปัญหา ใครสนใจก็ติดต่อมาเบอร์ให้ผมลงได้อัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผมมาสวัสดีครับ